ฮัลโหลเด็บทุกคน คอมเมนต์นี้บอกผีแหลงใต้หน่อยจี มา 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 วันนี้ซื้อหมูทอดในตลาดจะนะมา 100 ทุกคนว่าในถ้วยนั้น 100 แพงไหมทุกคน เขาขายมีแบบแห้งกับแบบไม่แห้ง วันนี้ผมซื้อแบบไม่แห้งมาทุกคน ต้องบอกเลยว่าเป็นคนใต้ที่ไม่ได้ใช้ภาษาใต้ในชีวิตประจำวันนะทุกคน อาจจะแหลงไม่ค่อยได้มา มันก็เพี้ยนๆ สักนิดเนาะ ไม่ได้สักนิดอะ เพี้ยนแบบทองแดง ทองแดง เพี้ยนๆ นั่นเข้าใจมา บอกเลยหมูกรอบร้านนี้อะ น้ำจิ้มคือเด็ดมาก ผมไม่ได้ถ่ายร้านหน้า ก็คือผมไม่ได้ถ่ายหน้าร้านของร้านหมูกรอบมา ทุกคนก็ไม่ได้รู้ว่าร้านไหนเนาะ ผมเองคิดว่าแบบแห้งน่าจะอร่อยกว่านะ แบบเพราะแบบนี้มันจืดๆ ยังไงก็ไม่รู้ แต่ก็อร่อยอยู่
มากินแฮมเบอร์เกอร์กันครับ คำเดียวรู้เรื่อง